เรามาดูมะม่วงกันดีกว่า นี่ครับ จะเป็นโซนที่สอง จะเห็นนะครับ ต้นที่ถูกแดดเยอะๆจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ได้ดอกเยอะมากๆ <laughs> ดอกถ้าจะเต็มต้นเลย Amazing มากครับ โอ้ ดอกหอมเลยอะ เดินเข้าไปใกล้ๆ เดินเข้าไปใกล้ๆดอกคือหอมมากนะครับ อืม ถ้าเราเป็นแมลง เราก็จะได้กลิ่นที่หอมมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นจุดล่อให้แมลงมาผสมเกสรนั่นเองครับ ต้นนี้ก็คือถูก ถูกต้นไทรล้มทับนะครับ ก็เลย ก็เลยหักแบบนี้นะครับ งอนอนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ได้ยังได้ดอกออกมาเยอะอยู่นะครับ เราเดินไปดูด้านในกันต่อ อ่า แถบนี้ก็โดนต้นไทรล้มทับส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้ดอกมาเยอะเหมือนกันเลย <laughs> นี่ก็จะโดนนะครับเนี่ย เอียงแบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็โอ้โห จะมีต้นผสมกันอยู่นะครับ ก็คือมันขุนศรีกับเขียวเสวยครับ เขียวเสวยก็ยอดนิยมมาตั้งแต่ยุคสมัยหลายสิบปีมากๆมาแล้วนะครับ ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ เพราะว่าก็ยังอร่อยมากๆนะครับ เขียวเสวยเนี่ยใครๆก็รู้จักนะครับ นี่ก็ออก ออกมาเยอะทีเดียว ออกดอกเยอะทีเดียวครับ อ่า เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งก็จะต้องให้น้ำเยอะขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็จะเริ่มมีดอกมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูลึกๆกันเข้าไปข้างในสิ โอ้โห เป็นไงครับ นี่ ต้นนี้นะครับ ดอกเยอะเลย ต้นนิดเดียว รอลุ้นกันดูซิจะมีลูกเยอะไหม แต่คงให้เขาติดลูกมากไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าต้นเขาเล็ก ต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ ก็ต้องตามความเหมาะสมของกำลังนะครับ จะให้มีลูกเยอะมากก็ไม่ได้นะครับ เทียบกับต้นใหญ่ๆ ส่วนต้นนี้ก็มีดอกเยอะทีเดียว เยอะเลยนี่ครับ เห็นไหม เต็มเลยครับ ก็สนุกดีนะครับ การ เดินชมสวนแบบนี้ครับ แบบที่อากาศต้องดีดีต้องดีด้วยนะครับ อากาศต้องดีแบบนี้ก็ จะน่าเดินนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อีกต้นนะครับที่โอ้โหดอกสวยงามมากเลยครับ แล้วก็เยอะมากด้วย <laughs> ดอกงามจริงๆ ดอกเยอะดอกงามจริงๆครับ พาไปดูรอบๆ โอ้โห สวยงามสวยงาม ก็โดยเฉลี่ยครับ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆต้นก็คือติดหมด แต่ว่าจะติดมากติดน้อย อันนี้ก็จะแล้วแต่นะครับ อ่ะ ติดหมดเลยนะครับ แถบที่เป็นโซนสองครับ ติดเยอะ โอเค เอ๊ะ ต้นนี้เหมือนจะยังไม่ติดนะครับ เออ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บางต้นไม่ติดจริงๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น อ้อ ติดติด มีติดบ้างนะครับ เล็กน้อย เออ ก็ยังพอมีบ้างนะครับ จะเป็น ต้นแถบๆนี้ก็จะเป็น ต้นที่เป็นต้นแม่เป็นมะม่วง พันธุ์เขียวใหญ่ครับ อ่า แล้วผมกับพ่อเนี่ยก็ ช่วยกันเอาพันธุ์อื่นที่เป็นพันธุ์ไต้หวันน่ะมาต่อกิ่งเข้าไปนะครับ มันก็เลย กลายเป็นต้นมะม่วงที่มีหลาย หลายพันธุ์ ในต้นเดียวกันนะครับ อ่า นี่ก็ เป็นต้นที่ มีหลายพันธุ์เช่นเดียวกันแล้วนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนแบบ หลายพันธุ์ครับ หลายพันธุ์ในต้นเดียว มีงาช้างแดงในนี้ด้วยแน่ๆนะครับ โอเค มีเขียวใหญ่แน่ๆ โอเค ติดเยอะ ครับ ติดเยอะเลย จะเห็นความ ความแตกต่างของช่อดอกนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบ เขียวๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็มีแบบพวก ที่เป็นเป็นแบบ ช่อแดงๆนะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นพวกพันธุ์ พันธุ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เอ่อ ต้นนี้ก็ มีดอกครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆดีกว่า อือหือ ต้นนี้ก็เยอะ นี่ครับ ดอกมะม่วงเยอะเลย เยอะมากๆ เออ มันก็ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีลูกนะครับ ก็ เออ ก็สวยงามดีครับ นี่เป็นต้นน้อย เออ ถูกตัดไป ฝั่งนี้ก็เยอะ เยอะครับ เยอะ เยอะเลยทีเดียว ดอกสวยงามจริงๆครับ นี่ ดอกเยอะนะครับ เยอะ จริงๆ นี่ผมก็กำลังจะเดินไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเห็นมากขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็โหเยอะ ดอกเยอะครับ ดอกเยอะ อ่ะ ส่วนต้นนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ ต้นนี้กับน้อยนะครับ อ่า ผมอยู่ในเส้นทางหลักนะครับ ออกมาจากในสวนที่เป็นสวนด้านใน อ่า โอเค ต้นนี้ก็สูงใหญ่นะครับ แล้วก็มีดอกที่เยอะ น่าชื่นชมจริงๆครับ แต่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม ดอกมะม่วงเยอะมากเลย เนี่ย เรียงกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นภาพที่สวยงาม วิวที่สวยงามมากครับ วิวของมะม่วงที่มีดอกติดเยอะๆแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีกิมหง กิมหงแล้วครับ เออ จะเป็นโซนที่มีกิมหง โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นโซน สี่ เป็นโซนสี่แล้วนะครับ ก็จะมีมะม่วงที่เป็นแถบแถบมะม่วงไต้หวันละ โอ้โห ต้นนี้ครับ จริงๆ สุดจริงๆ ยันพื้นเลยครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับ ดอกติดยันพื้นเลยครับ เอ่อ เพราะว่าเขาเป็นต้นที่เป็นพุ่มเตี้ยนั่นเองนะครับ เก็บลูกง่าย เอ่อ ก็เป็นต้นแถวๆต้นที่ผมเคยมาทำคลิปนะครับ ในก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของผมก็ ถ้าเป็นผู้ชมท่านใหม่นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูในหลายๆคลิปนะครับ ก็จะมีคลิปที่เกี่ยวข้องกับการรีวิวมะม่วงนะครับ ก็จะทราบว่ามะม่วงแต่ละพันธุ์มีรสชาติยังไงบ้างนะครับ ขนาดเป็นเท่าไหร่ ปอกออกมาหน้าตาเป็นยังไง สีเป็นยังไงครับ ไปลองชมกันดูได้นะครับ ส่วนปีนี้ผมก็จะตั้งใจจะทำเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ บางปีก็จะมีแบบ เอ่อ เอา เอาอย่างอื่นมาผสมนะครับ เช่น ซี จี ของหนัง <laughs> เอามาใส่นะครับ ก็ครั้งก่อนหน้านี้ก็เป็น Doctor Strange นะครับ แล้วก็ อ่า ไปลองดูกันนะครับว่าปีนี้ผมจะทำอะไรนะครับ ก็กดติดตามเอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปจากช่องของเรานะครับ จากฝีมือของผมนี่แหละครับ ก็เป็นคลิปที่ง่ายๆนะครับ แนวแนวข้อมูลทางด้านการเกษตรข่าวสารในส่วนของเรา แล้วก็มีสอดแทรกเรื่องของทาง ทางวิชาการบ้างนะครับ อ่า เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของผลไม้นะครับ แต่ละชนิดนะครับ ประโยชน์ของสมุนไพรอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็ผมก็จะสอดแทรกเข้าไปนะครับ อันนี้ โอ้ เป็นมุมที่สวยงามจริงๆครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปอันนี้ไปลงใน Facebook บ้างด้วยนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็เรามี Facebook นะครับ YouTube นะครับ Twitter นะครับ สามอย่างหลักๆนะครับ ที่เป็น Social Content นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันให้ลึกมากกว่านี้นะครับ เรามาดูแนวกว้างกันที่เป็นด้านริมนะครับ ผมจะให้ดูภาพแนวกว้างเพิ่มเติมนะครับ นี่ เราก็จะแผนแบบนี้นะครับ แผนกล้องแบบนี้เลย ก็จะเป็นช่วงที่มีดอกเยอะจริงๆนะครับ นี่ โดยเฉพาะ สี่ ห้า หก ต้นแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินลึกเข้าไปข้างในกันนะครับ ในนี้ ว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง ต้นนี้นิดเดียว กิมหง เป็นต้นเล็กนิดเดียวครับ <laughs> แต่ก็ดอกเต็มตัวไปหมดเลย เต็มตัวเยอะไปหมด ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เอ๊ะ ต้นนี้ก็จะเป็นเขียวใหญ่ผสมหลายๆต้นนะครับ โอ้ แดดมาพอดีครับ เป็นแสงที่สวยงาม นี่คือแดดอ่อนๆตอนเช้า สวยงามจริงๆครับนี่ แดดเริ่มมาครับ ก็จะสวยงามแสง แสงดีครับ ไป เราเดินไปดูข้างในกัน นี่เป็นไงล่ะครับ แถวที่ถัดไปก็มีดอกเยอะเช่นเดียวกัน นี่นะครับ เราไปเดินดูกัน จะมีพวกต้นที่เป็นไข่มุกแดงด้วยนะครับ อยู่ในแถบนี้ นี่ครับแถบนี้ก็เยอะ ก็คือต้นเดียวกันที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับเป็นแถบด้านหน้าแต่ว่าเรามาถ่ายอีกด้านหนึ่งโอ้โหกลิ่นหอม <laughs> เป็นกลิ่นดอกมะม่วงที่หอมครับเพราะว่ามันอยู่ล้อมรอบผมเลยอะอย่างเงี้ยนะครับล้อมรอบผมเลยมันก็จะเลยจะได้ได้กลิ่นเยอะนะครับไม่ต้องแบบเข้าไปสูดดมใกล้ๆก็ได้กลิ่นเหมือนกันนะครับนี่ดอกเยอะมากบางต้นใกล้ๆกันก็ยังติดน้อยอยู่นะครับแต่ก็ถ้าติดไม่เยอะมากก็แอบดีใจนะครับก็จะได้ <laughs> ให้ต้องเก็บให้ต้องเก็บผลผลิตเยอะมากนะครับเพราะว่าก็ทำงานกันแบบหลายอย่างนะครับก็จะต้องแบบทุ่มเทให้กับเขาเยอะหน่อยครับนี่นี่ก็เยอะนะครับไปเราเดินไปดูกันต่อดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะไม่ให้แบบยาวมากเกินไปก็จะถ่ายที่เป็นส่วนที่เป็นมะม่วงเป็นหลักนะครับแล้วก็โซนสอง สาม สี่เป็นหลักนะครับเพื่อที่จะให้ดูมะม่วงเป็นหลักนะครับสำหรับใครที่ชอบชอบมะม่วงนะครับหรือชนที่ชอบติดตามช่องทางของสวนไทรใหญ่ของเรานะครับเพราะว่ามันมีต้นเยอะนะครับก็จะต้องแบ่งซอยคลิปซะหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้ก็นี่ดอกเยอะทีเดียวนะครับโอเคสวยงามครับแล้วก็มีกลิ่นหอมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครับก็จะเป็นโซนห้านะครับตอนนี้ต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่เป็นอ่างาช้างแดงนะครับจะเห็นนะครับว่าใบมันจะแบบยาวมากต้นเนี้ยเป็นต้นที่ให้กำเนิดมะม่วงงาช้างแดงที่เป็นลูกยาวมากๆนะครับ <laughs> ในอดีตเนี่ยต้นนี้สุดๆจริงๆแล้วก็ออกเยอะด้วยครับอ่าแต่ก็ต้องรอนะครับก็จะเป็นพันธุ์ที่ตั้งแต่เขาติดดอกแบบนี้ครับจนกว่าจะได้ลูกอ่ะห้าเดือนมันอย่างน้อยนะ <laughs> นานมากจริงๆครับดังนั้นใครที่บอกว่ามะม่วงลูกใหญ่ราคาสูงนะครับเพราะว่ามันต้องประคบประหงมนานนั่นเองนะครับกว่าจะได้หนึ่งลูกออกมานะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคต่างๆผ่านลมผ่านพายุนะครับก็กว่าจะได้เป็นหนึ่งลูกออกมามันก็จะต้องใช้ นานาสรรพกำลังนะครับการดูแลที่ เยอะนะครับ นี่อันนี้ก็ เยอะเหมือนกัน โอ้เยอะจริงๆ เยอะจริงๆนะครับสำหรับดอกมะม่วง ครับก็ บางท่านที่เห็นเกษตรกรนะครับอันนี้ก็คือ ลองพูดถึงแบบภาพภาพรวมนะครับ สำหรับเกษตรกร โดยรวมของประเทศไทยนะครับก็ คนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยก็ ไม่ได้แบบมีรายได้หรือกำไรเยอะมากนะครับจากการปลูก ผลสดเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่า มีต้นทุนเยอะนะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำเรื่อง อุปสรรคต่างๆนะครับการ ดูแลนะครับ แล้วก็ไหนจะเป็นพวกการกำจัดศัตรูพืชต่างๆนะครับ อ่าอันนี้ก็ นี่เยอะเหมือนกัน ดอกเยอะเหมือนกันนะครับ ของเราจะมีมะม่วงอกล่อง อยู่ด้วยนะครับ อกล่องเขียวเออแต่ผมจำต้นไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ช่วงไหนนะครับจะมีไม่เยอะนะครับอกล่องเขียวก็ จะเป็นมะม่วงที่หายากนะครับ แล้วล่ะ เพราะว่าก็เหมือนคนก็ปลูกไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับ เอาไปทานกับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ครับก็จะมีดอกละอ่ะแล้วก็จะมาสุดที่ ส่วนที่เป็นชมพู่นะครับ แล้วก็จะมีพวก มะม่วงแถบๆนู้นนะครับที่ แบบปลูกเพิ่มขึ้นมานะครับก็ยังจะเป็นโซน ห้าอยู่นะครับเออ อ่ะก็ โดยรวมนะครับนี่มี ลิ้นจี่ มีลิ้นจี่ด้วยนะครับ เนี่ยโดยรวมก็ มีดอกนะครับบ้างนะครับบางต้นก็มีน้อยมากๆครับ บางต้นก็ เยอะแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ต้นนี้ก็ ดอกออกมาเยอะ พอสมควรนะครับ ครับโดยรวมก็ น่าชื่นใจนะครับสำหรับ ปริมาณดอก ของมะม่วงในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โอเค นะครับก็ เป็นคลิปสำหรับการพามาดู มะม่วงนะครับในโซน หนึ่ง ถึงโซน ห้า นะครับแล้วก็ รวมทั้ง ผลไม้ชนิดอื่นๆนะครับที่ อยู่ในการปลูกในระหว่าง ระหว่างโซนนะครับ ก็เป็นการทำให้มันเกิดความผสมผสานนะครับในผลไม้หลายๆแบบนะครับก็จะได้ มีความ ลดความเสี่ยงในการแบบผันผวนของราคานั่นเองนะครับ ก็ลองฝากไว้นะครับสำหรับเกษตรกรหรือใครที่ อยากจะลองทำสวนนะครับจะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญนะครับขอให้เป็นการ ผสมผสานกันนะครับ ในหลายๆรูปแบบหลายๆพันธุ์ นะครับในประเภทเดียวกัน ให้มันมีหลายๆพันธุ์นะครับ นะครับแล้วก็ให้มันมีหลายๆประเภทในสวนนะครับก็จะแบบช่วย ลดความแบบ ผันผวนจากความต้องการจากราคา จากอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกิด ความเปลี่ยนแปลงนะครับในโลกยุคปัจจุบันนี้ นะครับ การมีผลไม้หลายๆพันธุ์ก็เออจะทำให้ช่วยแบบ เออลดความเสี่ยงในกรณีที่โอเคเขาปลูกแบบทั้งประเทศเราปลูกแบบพันธุ์นี้ครับออกมาทีเดียว ล้นตลาดเนี้ยครับ เออเราก็จะได้มีพันธุ์อื่นๆที่ ดีดีต่อ ผู้บริโภคแล้วก็ราคาก็เป็นมิตรนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ราคาก็ไม่ตกมากด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ฝากไว้ ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลัวคลิปจะยาวเกินไป ครับขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ ติดตามช่องสวนไทรใหญ่ของเรานะครับ เช้านี้อากาศดีครับสดใสมากเลยอากาศเย็นนะครับ ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ ลากันไปก่อนนะครับทุกคนทุกๆคนนะครับ สวัสดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับบ๊ายบายครับ